แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เวียงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 8 นะคะพฤศจิกายน 2563 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงแดงนั่นเองค่ะ แต่ว่าใส่เสื้อสีดำงานขาวดำกับญาติผู้ใหญ่นะคะพี่น้องค่ะนะค่ะ อันนี้คิดว่าการทำนายดวงก็เป็นปกตินะคะพี่น้องนะย้ำเน้นนะนำแนวทางในการแนะนำของไพ่ยิปซีนะคะไปปรับใช้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะอย่าจิตตกนะคะรับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะพี่น้องนะเอาละในวันพรุ่งนี้มีอะไรที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษถึงแม้ว่าในหลายๆท่าน ไม่ไป ทำงานก็ตามนะคะพี่น้องคะเราก็จะต้องระมัดระวังนะคะในการใช้ชีวิตในทุกๆเรื่องนั่นเองค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ทำงานนะคะยังคงทำงานอยู่นะในวันพรุ่งนี้พี่น้องคะเนาะพี่น้องที่รอเงินอยู่นะคะมีเม็ดเงินเข้ามาแน่นอนการเงินของพี่น้องวันอาทิตย์เริ่มดีขึ้นจริงๆนะคะพี่น้องคะนะ6 เหรียญ8 เหรียญ6 เหรียญเกี่ยวกับเรื่องของ เครดิต <laughs> สำหรับไพ่ใบนี้ไม่เป็นหนี้เพื่อนเพื่อนก็เป็นหนี้เรานะคะพี่น้องขานะและดีทั้งสองอย่างเลยค่ะพี่น้องถ้าเราเป็นหนี้เพื่อนก็มีโอกาสได้ใช้เขาหรือใช้ไม่ทันหรืออย่างไรประนีประนอมเขาก็จะเขาเรียกว่า ให้โอกาสนะคะแต่สำหรับใครที่มีลูกหนี้มีโอกาสที่ลูกหนี้จะคืนหนี้เรานะจ๊ะพี่น้องจ๋าพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงทำงานอยู่มีเม็ดเงินเข้ามานะคะช่วงการเงินของพี่น้องวันอาทิตย์ขาขึ้นค่ะพี่น้องค่ะในขณะเดียวกันก็แน่นอนค่ะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยแล้วก็มีการเดินทางประสานงานติดต่อเจรจาลูกค้าเหนื่อยหน่อยนะคะพี่น้องค่ะมีเกณฑ์ที่ว่าจะออกเดินทางนั่นเองค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยคิดว่าดีนะคะพี่น้องค่ะนะลุยๆเลยนะดวงเปิดนะคะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องอะไร มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะบริวารเกื้อหนุนละสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะทำนาย2เรื่องแค่นี้ในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะนะขายของดีขึ้นนะคะในส่วนของกิจการในส่วนของเจ้าของกิจการหรือพนักงานก็แล้วแต่นะคะนี่ อันนี้แล้วก็ทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์หน่อยค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะใครที่ ยังไม่มีคู่นะก็จะได้เจอคนที่โอเคด้วยว่าอย่างนั้นนะคะถูกหกถูกใจคุยถูกคอว่าอย่างนี้นะสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ทีนี้มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข6มีเลข8มีเลข7และก็มีเลข6นะคะมี6 8 7 6นะคะ6 8 7 6นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะยังคงที่จะทำงานลุยๆหนักๆนะคะพี่น้องคะทำงานเคลียร์งานมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามามีพลังพี่น้องวันจันทร์ดีมากมายเลยค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ ยังคิดว่าไม่ได้อยู่บ้านเนาะ พรุ่งนี้ก็ยังคงทำงานปกติทำกิจการปกตินะคะพี่น้องวันจันทร์นะแล้วก็ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์นายนุ่งนายหน้าตอบโจทย์นะคะพี่น้องวันจันทร์นะดีจังนะทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินนั้นเนี่ย มีแนวโน้มว่าตั้งดีขึ้นทั้งสองเรื่องเลยค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ โอเคไม่พูดมากดีนะคะได้เหรียญนะวันนี้นะพี่น้องวันจันทร์และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรอ้าวบริวารเกื้อหนุนนะคะ โชคดีในเรื่องทรัพย์สินที่ดินบ้านช่องมรดกนะคะโชคดีในเรื่องของบริวารเกื้อหนุนโชคดีในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องวันจันทร์ดวงพลิกนะปาฏิหาริย์จะเกิดไปในทางที่ดีค่ะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะโอเคค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมี1 1 1 0 1 1แล้วก็10ค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารทำนายโดยรวมบอกว่า ก่อนหน้านี้ก็มีอะไรในหัวนะคะมีการวางแผนมีเซนส์พิเศษแรงๆนะคะแล้วก็ลางสังหรณ์แม่นๆแล้วก็รู้จักที่จะวางแผนบ้างแล้วสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะในวันพรุ่งนี้ก็คิดว่าไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรหลายท่านนั้นหยุดอยู่บ้านนะคะแล้วก็ทำภารกิจส่วนตัวทำบุญให้ทานบริจาคเลือดนะคะบริจาคโลงศพนี่นะคะให้ทานทำ เขาเรียกว่าทำทานนะคะเกี่ยวกับโรงพยาบาลหรืออย่างไรเนี่ย เป็นการแก้เคล็ดสำหรับพี่น้องวันอังคารแล้วก็บอกว่าพี่น้องวันอังคารนั้นปัญหาอุปสรรคมีก่อนหน้านี้ได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะได้ดาบสมมงกุฎนั้นแสดงว่าเราได้จัดการแล้วก็มีชัยชนะว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะใครที่ไม่สบายเริ่มที่จะสบายดีขึ้นนะคะรักษาหายนะสำหรับพี่น้องวันอังคารถือว่าหมดเคราะห์ในเรื่องของสุขภาพละค่ะพี่น้องค่ะค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอังคารเรื่องอะไร ยังคงที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะพี่น้องคะนะใครทำงานอยู่ก็ระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดจากไซต์งานนะคะอุบัติเหตุที่จะเกิดจาก ในบ้านในช่องของเราระมัดระวังเรื่องของการมีปากมีเสียงกับบริวารในที่ทำงานบริวารในครอบครัว สองเรื่องค่ะถ้าสมมุติว่าขึ้น tower นั้นเนี่ยพี่น้องวัน อังคารค่ะระมัดระวังสองเรื่องจริงๆด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้ถึงแม้ว่าไม่ไปทำงานก็ตามเราก็ระมัดระวังนั่นเองค่ะโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะมี1120 1120ค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะ สำหรับพุธกลางวันว่าจังใด <laughs> นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันเริ่มตั้งดีขึ้นมาหลายเที่ยวแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะในวันนี้นะคะในวันนี้นั้นเนี่ยทักในลักษณะว่า พี่น้องวันพุธกลางวันในกรณีที่แยกกันอยู่กับคนรักนะมีโอกาสที่จะไปหาคนรักออกนอกพื้นที่ออกต่างจังหวัดไปหาคนรักหรือคนรักมาหาเราประมาณนี้นะคะพี่น้องขาขึ้นไพ่ถ้วยคู่แล้วก็8ถ้วยอย่างนี้ 1กรณีที่ ไม่ได้อยู่กับคนรักก็มีโอกาสได้เจอกันหรืออยู่กับคนรักมีโอกาสที่จะแยกจากกันชั่วคราวเนื่องจากว่าไปทำภารกิจไม่ได้ว่าจะทิ้งกันนะคะพี่น้องกันนะ <laughs> ไม่ได้เป็นแบบนี้ส่วนถ้าใครที่ไม่ใช่ในกรณีในความรักความสัมพันธ์นะคะถ้าใครเปิดกิจการในวันพรุ่งนี้หรือทำงานเนาะหรือขายของนะคะก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะคือดีนั่นเองค่ะสำหรับไพ่2ถ้วยนะคะพี่น้องค่ะนะอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็พี่น้องบางท่านนะพี่น้องวันพุธบางท่านนะจะต้องออกจากพื้นที่นะคะไปทำงานแล้วโดยที่เราไม่อยากที่จะไปเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวอย่างนี้นะก็อย่างที่แนะนำนะคะพี่น้องคะถ้าเกิดว่าเป็น เขาเรียกว่าแนวทางที่ดีเป็นเรื่องที่ดีนะคะมีความก้าวหน้ากว่าเก่าเนี่ยก็ต้องไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะเราจะเขาเรียกว่าอยู่กับที่แล้วไม่มีความก้าวหน้านี่คิดว่าไม่น่าที่จะเลือกนะคะในลักษณะแบบนี้ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ลดในเรื่องของความวิตกกังวลครุ่นคิดนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะนะคิดน้อยๆหน่อยนะแล้วก็อารมณ์ไม่ปกติพยายามควบคุมอารมณ์ในวันพรุ่งนี้นะคะ เรื่องเดียวค่ะพี่น้อง มาดูเลขนำโชคมีเลข8เลข2เลข8เลข2มีเลข8มีเลข2แล้วก็8แล้วก็2ค่ะนะ8282ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ <laughs> ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ฉลองกันใหญ่เลยพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ดวงดีดวงเปิดขึ้นนะคะพี่น้องค่ะนะนี่ในวันพรุ่งนี้ฉลองความสำเร็จน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของว่า เรา ในส่วนของกิจการมีลูกค้ามีออเดอร์เข้ามานะเป็นทรงเป็นเซลล์ปิดยอดขายได้นะคะแล้วก็ได้เงินเข้ามานะในวันพรุ่งนี้รอเงินได้เงินนะคะพี่น้องค่ะนะ รอเงินได้เงินนะยังคงทำงานอยู่ส่วนใหญ่สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะนะเอ็นข้อกระดูกนะคะนี่อย่างนี้นะไม่ค่อยที่จะโอเคสำหรับพี่น้องนะในส่วนของสุขภาพนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจกับบริวารอารมณ์รู้สึกว่าจะเหี้ยมเหี้ยมเหี้ยมหน่อยนึงนะคะพี่น้องค่ะนะอันนี้เบาๆนะใช้ความรักความเมตตานะคะพี่น้องทุกอย่างก็จะดีค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ไม่สบายนะคะพี่น้องค่ะนะระมัดระวังเรื่องสุขภาพ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพระมัดระวังเรื่องความวิตกกังวลครุ่นคิดนะคะลังเลสงสัยเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะเริ่มตั้งดีขึ้นนั้นเราก็ต้องทำใจให้ปกตินะคะพี่น้องค่ะนะ มีสติสติปัญญาจะเกิดนะคะพี่น้องวันพุธค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข3 3 1 8นะคะ3 3 1 8นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเดินทางก่อนหน้านี้อย่างนี้ไปหาหมอก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะไปแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ค่ะนะและสำหรับ6ดาบนั้นไม่น่ากลัวนะคะมีปัญหาอุปสรรคก่อนหน้านี้ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะแล้วก็พี่น้องวันพฤหัสบดีบางท่านนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่ารอโอกาสรอเรื่องร้ายๆให้มันผ่านไปอย่างนี้ดีค่ะคือเราไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องเครียดนะคะ มันจะแก้ไข ด้วยเงื่อนเวลาทุกอย่างนั้นมันก็จะคลี่คลายด้วยเงื่อนเวลานั่นเองค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีคิดถูกแล้วนะคะอย่างนี้ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ ก็ได้เงินเข้ามานะคะพี่น้องค่ะนะได้เงินเข้ามามีข่าวดีนะคะ รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีจ๋านะในวันพรุ่งนี้ก็จะมีคนส่งข่าวมาหรือเราได้รับข่าวนะคะแจ้งข่าวใครที่ว่างงานมีโอกาสที่จะเดินทางไปทำงานนะคะอย่างนี้นะ แต่ว่าบางท่านนั้นเนี่ยมีภารกิจที่จะต้องใช้เงินไปกับพาหนะหรือรถราของเราอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะพี่น้องค่ะนะแต่ถ้าใครเครียดอยู่ว่าในวันพรุ่งนี้จะมีเงินเข้ามาไหมมีเงินเข้ามาแน่นะคะพี่น้องโอเคค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันพฤหัสบดีเรื่องไหน The Sun ดีมากมายค่ะนะโชคดีนะมีโชคมีลาภเข้ามาแบบฟุกๆโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นในไพ่ตัวนี้ก็คือสุดยอด The Sun นะคะพบทางออกทางสว่างทุกเรื่องค่ะโอเคค่ะดีดีค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดี มาดูเลขนำโชค6 1แล้วก็69นะคะ61แล้วก็69นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้าค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นการงานดีขึ้นกิจการดีขึ้นนะคะ การงานดีขึ้นกิจการดีขึ้นโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์บางท่านก่อนหน้านี้มีโอกาสที่จะออกรถใหม่นะคะมีพาหนะนี่รถใหม่แล้วก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะทั้งเรื่องการงานอะไรตั้งดีขึ้นแต่ว่าพี่น้องวันศุกร์นั้นรู้สึกว่ายังมีติดดาบอยู่นะคะอึดอัดในบางเรื่องนะคะถ้าเป็นแบบนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการงานกิจการนะคะ หรือบริวารก็ได้นะคะสถานีนะในลักษณะ8ดาบนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องความวิตกกังวลมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็คงเตือนในเรื่องเดียวบอกว่าอะไรก็แล้วแต่นั้นเนี่ยมันเริ่มคลี่คลายเราก็อย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองนะคะเราก็ต้องปล่อยวางอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองนะคะและก็8ดาบนั้นก็คือ แก้ไขด้วยตนเองค่ะเป็นหลักค่ะพี่น้องค่ะนะไม่มีใครทำอะไรพี่น้องวันศุกร์ได้ยกเว้นเราทำตัวเองให้เดือดร้อนนะคะพี่น้องนะอันนี้พูดเป็นในเอาไว้ค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันศุกร์เรื่องอะไรนะยังไงแล้วก็ยังคงเป็นราชินีค่ะพี่น้องค่ะและยังมีบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือผู้หญิงเนี่ยให้ความรักความเมตตาช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์ทุกเรื่องค่ะจริงๆ <laughs> เอาเป็นแบบนี้กันค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข8มีเลข1มีเลข8มีเลข3นะคะมี81 83นะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์ว่า พี่น้องวันเสาร์นั้นแน่เดินทางนะคะหาคนรักนี่อย่างนี้นะคะนี่ เดินทางหาคนรักแล้วก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์บางท่านนั้นใครที่ยังไม่มีคู่รักก็จะได้เจอคนที่โอเคคุยด้วยถูกใจ ใครที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะและผันหลังกันไปสักระยะหนึ่งนะคะก็จะเกิดรักกวนว่าอย่างนั้นนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ส่วนไม่ทำนายไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าทำกิจการในวันพรุ่งนี้ก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะพี่น้องค่ะนะอย่างนี้ก็ถือว่าดีนะแล้วก็เราเงินอยู่ได้เงินค่ะพี่น้องค่ะเดินทางไปในวันพรุ่งนี้ ทำกิจทำการ สำเร็จนะคะพี่น้องค่ะนะมีโชคมีลาภได้เงินเข้ามาค่ะรอเงินใครที่รอเงินขอความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือใครเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องการเงินในวันพรุ่งนี้ก็จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะแต่เขาบอกว่าย้ำเน้นเป็นผู้หญิงค่ะที่จะช่วยเหลือผู้ที่เกิดวันเสาร์ละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ9เหรียญนั้นตอบโจทย์ในเรื่องการเงินนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะในวันพรุ่งนี้ดีใจด้วยค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร <laughs> ทักพิเศษไม่ค่อยจะดีค่ะพี่น้องค่ะนะ ในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยเด่นในเรื่องของการเงิน เด่นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์มีคนช่วยเหลือเรื่องเงินแต่ไม่เด่นในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพโรคเก่ากำเริบภูมิแพ้ลำไส้กระเพาะอาหาร นะพี่น้องคะนี่ให้ระมัดระวังมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ไปโรงพยาบาลไม่แน่ใจว่าจะไปทำอะไรนะคะพี่น้องค่ะนะอันนี้ก็คือระมัดระวังเรื่องเดียวละทำได้เรื่องเดียวค่ะพี่น้องนะและบางท่านนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า ทำนายไปในทางที่ดีแค่เคล็ดพี่น้องวันเสาร์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีหมดเคราะห์ แล้วก็จะตั้งดีละค่ะ นะคะเอาเป็นแบบนี้กันค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะ0693 0693นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นพ่อหมอขออวยพรให้พี่น้องของพ่อหมอทั้ง8วันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกเช่นเดิมค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ